The Macho ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตางค์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Swatch X MoMA กับคอลเลกชันผลงานศิลปะระดับ Masterpiece บนนาฬิกาที่สายอาร์ตไม่ควรพลาด อีกทั้ง Swatch Flagship Store ยังมอบโมเมนต์สุดพิเศษด้วยการตกแต่งร้านสาขา Central World ให้คุณสามารถเดินชมนาฬิกานี้ราวกับว่าอยู่ในงานจัดแสดงศิลปะเลยทีเดียว Swatch พร้อมเปิด collab สุดพิเศษกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใครๆก็ต้องรู้จักอย่าง The Museum of Modern Art หรือ MOMA ซึ่งคอลเลกชันนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของนาฬิกาในซีรีส์ Museum Journey ของ Swatch อีกด้วย พร้อมมอบโมเมนต์สุดพิเศษด้วยการตกแต่งร้าน Swatch Flagship Store สาขา Central World ให้คุณสามารถเดินชมนาฬิกานี้ราวกับผลงานศิลปะที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเลยทีเดียว ในคอลเลกชัน Swatch X MoMA คุณจะได้พบกับผลงานศิลปะสุดอาร์ตที่จะมาอยู่บนนาฬิกาถึง หก เรือนด้วยกัน MoMA's Collection ให้คุณได้ดีไซน์นาฬิกาในสไตล์ของคุณเองผ่านแพลตฟอร์ม Swatch by You บ่งบอกความเป็นตัวคุณผ่านการออกแบบลวดลายบนหน้าปัด ตัวสายและฟันเฟืองด้านใน พร้อมเป็นเจ้าของศิลปะระดับ Masterpiece ที่จะมาอยู่ในรูปแบบนาฬิกาข้อมือสุดอาร์ตทั้ง หก เรือน และนาฬิกาที่คุณเป็นคนดีไซน์ด้วยตัวเองผ่านแพลตฟอร์ม Swatch by You วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้าน Swatch ทุกสาขาและ Official Online Store shop dot swatch dot co dot th ในราคาเพียง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดการวางจำหน่ายเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของ Swatch Thailand ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือ Instagram ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก The Macho ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตังค์